เอาไปยังหนิงที่นึกก่อนสีมาได้หมดนี่ <laughs> นักร้องเก่าวงอัน เก่าเคยทำงานกับเพื่อนฟินแลนด์
อืม วันนี้แบบอันใส่ชุดแดงเด้อ
พิธีกรวงเก่าไข่เดินนี่
วันนี้
เอา วันนี้เชิญหน่อย
บอสใส่ชุดแดงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะสีขึ้น
ชุดแดงฉันใส่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วฉันมีขนนกด้วยเห็นไหมนี่
อืม
อันนี้ชุดเปิดตัว
เอามาใส่อีกหน่อย
เก่ามาก
ไม่ฉันก็ตอนนี้ฉันก็มีนะในแดงนี่นะ
อะ
เออก็เอามาอีก
บอก
เป็นครูไก่แก้ว
ใส่อีกหน่อย
ชุดครูไก่แก้วที่ซื้ออยู่แล้วไหม
สีดำสีแดง
เอฟมีคนบอกว่าชุดบอลขึ้นมาชุดคืออันคือครูไก่แก้วเขาต้องบาทนะ เลยบอกเออคืออยู่ต้องบาท อันนี้พิธีกรเก่าจะมาหานะวันนี้ เชิญขึ้นกลุ่มปิดได้ไหมนี่หนึ่งเพลงขายบัตรก่อน นิงทินกรผู้พิธีกรดีมากแต่ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่งอุบัติเหตุรถตู้พลิกคว่ำทั้งคัน ช่วงนั้นก็ พิการไปสอง เจ็บจมูกหักไปหมดแล้วกันเนี่ยเนี่ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคนที่แบบได้รับอุบัติเหตุช่วง
แล้วเราเป็นอย่างไรเนี่ย
ค่ะ
เราเรา
แล้วนั่งมองนี่แล้วแล้วก็เด็กออกไป
แจ้มาเปลี่ยนหมวก
บอลนั่งมองนี่ดีแล้วตัวแล้วออกไปจากกระจกไปอยู่ข้างนอก
แล้วแกเป็นอะไรไหม
ค่ะ
จากเหตุการณ์ครั้งนั้น
ก็ ขาหักสองท่อน ก็พิการก็เป๋เป๋ไปเลยเดินเป่งเป๊ะเป่งเป๊ะ
ฮะ ก็นั่งรถเข็น นั่งรถเข็นที่แดง
ตอนเราตอนนี้
ก็เหมือนกันกับที่เธอเห็นไป งานหมอขอที่พูดถึงพูดถึงเมื่อกี้นะแหม เป็นแบบเดียวกันเป่งเป๊ะเหมือนกัน
ใส่ขาไง
เออ แล้ว
ถ้าถ้าเกิดพิการเป่งเป๊ะสองคน
แล้วปัจจุบันนี้ก็บ่บ่ได้นั่งรถ
ไม่เดินได้ปกติแต่ว่าแค่อาจจะไม่เต็มร้อยเก้าสิบ
เข็นแล้วแต่ว่าอ๋อ
เจอกันนะพี่หนิงทินกรคืนนี้จะเชิญขึ้นเวทีได้ไหมนี่ ได้ไหม เชิญขึ้นกลุ่มปิด เพลงหนึ่งเอา เพื่อจะขึ้นห้องบ่ ตะกี้นั่นเป็นพิธีกรแล้วก็เป็นนักร้อง แล้วบอบบี้ก็ได้ มีโอกาสได้ หนึ่งสามสี่
อยากไปซื้อ power bank
อ่ะคืน
ไม่อยู่โตเกียวซื้อ power bank ฟรีตัดหรอก
แล้วค่ะ
เดียว อันใหญ่เลย
ยาดมสิบกระปุกถึงแล้วจ้า
ไม่มันจะมีปัญหาเวลาไปต่างประเทศอีก
ได้คุยไม่
อ๋อ
กดแล้วก็ยาดม
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆ
น่าจะเอาปกติธรรมดา
นี่
กระซ่า
บอกว่าอันเนี้ย
มาก็ไม่ได้หรอก
ตอนประมาณแสนแอนไปวีเอ
ตัดก่อน
เป็นพนักงาน อาหารที่หลงมาสิ
ไม่กลัว
ก็ซื้อของนี้ไง
ไม่กลัวมีอุบัติเหตุจนกระทั่ง
เสือก
ใช่อันนั้นได้
เพื่อนบอสโทรมา
เห็นเห็นเขารีวิว
อย่าเบา
ชอบมากลากเก็บขัด
แต่หาสักเยอะ
กูอยากกูอยากถ่ายคลิปช็อตนั่งเป็นเป็นผู้เป็นคนที่ดี
นั่งมาเป็นปี นั่งเป็นปีบ่เคยลากเข็มขาดย้าย
<laughs> อ๋อเป็นมันบอ
กูอยากว่าฉันงานนี้
บึงการมันบอ
เอามาใส่
แต่ว่าอเมริกันอเมริกาโน่ฉันหวานมากกินมา
บอนี่นี่ยังมีอยู่
ฮัลโหลครับ
ไม่หวาน
นาทีจ้ะ
เขาจำ เขาจำสลับกันหรือเปล่า
หืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคือเห็นหน้าเห็นตานี่
เห็น
เปิดกล้องแน่เขาไปเห็นเจ้านี่
เห็นยังครับ เปิด เปิด เปิดแล้วดิ
บ่เปิด บ่เปิดกดไม่เรานึง ใส่
เฮ้ยผมอยู่ในห้องอายุนี่เห็นไหมครับนี่
เพิ่นบ่มีแสงหรือเปล่าเพิ่นบ่
ทำไม ตะกี้ท่านออกเพียงหลวงพ่อรวย จำได้เลย
เห็นเราเทศได้ฟังในอยากฟัง
สู้มือเสียงแล้วยังบ่
ฉันทำอะไร ฉันทำอะไรการสัมภาษณ์ดีกว่าฉันอยากรู้เรื่อง
แล้ว เสียงนวล
สตอรี่นี้เยอะนะไว้ก่อนนะ
เอออยาก
มันก็บอกกล้องอายุเองนะ
เสียงนวลมาก
เออ
สวัสดีครับ ไล่สวดอยู่นี่
สวัสดีครับบอส โอ้ครับ
ฝนตกบ่
หนาวแล้ว
ฝนตกจะได้ครับบอสตกอยู่ครับ
เลยสุด
เป็นแต่เศร้าบ่หลับหมดแรงเขาเป็นแต่เล่นบ่
เศร้าเศร้า
เอาเพิ่นหอดหรอบอก
มันอยู่
แต่ว่ามันก็คึมอยู่ได้บอสอยู่นะ
บ่ตกดอกมันตกกับสิคือเก่าไม่ได้ตั้งใจไปแล้ว
เด็กก็เอาล่ะผมจะไปหาบอสอยู่
เอฟ ซีบอกว่าจำพี่หนิงได้เต็มเลยอย่ามีแต่คนจำเจ้าได้เต็มเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาคือเท่าแท้ปีนี้
อื้อหือ
<laughs>
บอกเราแต่งตัวไหมขึ้นเวที
โอ้ยพระทอดอกว่าบาปไหล
เอาชุดแดงยังอยู่บ่ชุดแดงยังในตัดพลเนี่ยชุดแดงยังอยู่บ่
ใช่
ยังอยู่ครับยังอยู่
มา มื่อนี้สิบ่ขึ้นเทศจะเพลงในบ่ เอฟ ซี ถาม
คือโนนศิลา
ได้ครับได้ได้ได้เขาขออะไรเขาทักมาบักหลายเลยเนี่ยแล้วจะบอลเลยครับ
เออ เลิศ
ขอเพลงหนึ่งได้ไหมยังไงก็ขอเพลงหนึ่งแบบ
ตัวอำเภออยู่ฝั่ง
ช่วง
ได้ครับได้
เอางี้ขึ้นช่วงบอสก็ได้แบบ
เออ
ช่วงแบบ
ตำรวจ
เบรกพูดบอสหนึ่งเพลงเพลงอะไรดี
ได้ครับได้เพลงยังก็ได้ครับ
เอ็ม
ลองพอรวยจับยัง ยังลองระบอสมือนี่
บอสแต่ถามเพิ่นเพราะว่าเขาต้องถามมันเสียนะมัน
โอ้ยเพลงเพลงแจ้งเกิดจำได้อยู่
เอฟ ซี บอกว่า
น้ำมันโอ้ไฟไหม้
เพลงหลวงพ่อรวย อะไร
ครับครับได้ครับได้ครับได้ครับ
ไฟไหม้รถน้ำมัน รถ
ลอง
ขอแคปรูปบอสหน่อยขอแคปรูปบอสหน่อย
น้ำตาล
โอเค
หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
หลวงพ่อรวยเด้อไอ้
ได้อยู่ครับได้ได้ครับได้ได้
โอ้ยแต่ว่าน้องเตี๋ยวเขาเสียในบอ
เออเขาเรียนเขาอะเรียนในบอเพื่อนน่ะลองได้
น้องเตี๋ยวเขาแห้งเก่งอยู่
แล้วก็ตีผมหูจักได้ครับนั่นทีมนั่น
เอาหรอ
งั้นภาษาเลย
จ๋า
งั้นประสานเลยค่ะ
เดี๋ยวโอเค เอฟ ซี วันนี้ใครอยากดูพี่หนิงร้องเพลงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมสามารถซื้อบัตรจองตั๋วจะมีอะไรพูดคุยกันในกลุ่มแน่นอนคืนนี้ไปบุกถึงบ้านบังเอิญนะบังเอิญไม่รู้ว่าพี่หนิงอยู่บ้านนั้นนะ
ไอ้มันไอ้ไอ้บอสไอ้บอสมาจากเส้นไหนครับถ้าว่าบอสมาจากเส้น ทางวิเชียรมาเนี่ยมันจะผ่านบ้านผมก่อนเขางานพอดี
ไม่รู้เราไปตาม
เมืองพล
เราไปเมืองพล
ว่าว่า โอ้มันพ้นคนโอ้ไอ้นั่นเขาไอ้นั่นมันต้องมาถึงทางบ้านเดียวของงานเดี๋ยวจะบ้านผมน่ะเดี๋ยวจะบ้านมาบอสกินเขาผมมาหลับเรียกเขา
โอ้ยโซกสิเปียหวัน มันกับมือพอดีเจ้ามาหาใครลังหานลวด
โอเคครับโอเคครับผม
มือนี่เด้อหลวงพ่อรวยเด้อเขาจะได้เพชรโปสเตอร์ขายบัตร
เดี๋ยวทำผมให้เดี๋ยวแต่งแต่งหน้าทำผมให้
ครับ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 โอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวมีสางมีสางแต่งหน้าให้ผมให้บ่ต้องแต่งมามาแต่งเอาอยู่หลังหานลวด
ครับผมโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับบอส
สร้างคอยนี่บอกเลย
ฮะ
ผู้ไหน
คือจาก สามสิบก็จะเหลือยี่สิบห้า
เออ
ครับอันนี้ก็กลับไม่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกครับวันที่ยี่สิบหกก็กลับไปร้องเพลงอยู่ฮ่องกงอีกเดือนหนึ่งครับ
อื ม
เดินสายต่างประเทศครับ
โอเคเอา confirm เราจะขึ้นไปทีมไหมเนี่ย confirm เอฟ ซี เดี๋ยวเรานี่
อ่าวันนี้หนิงทินกรขึ้นแน่นอนครับผมวันนี้บอสเปิดโอกาสให้ขึ้นครับขึ้นถือว่าไปเยี่ยมบอสผู้ที่มีพระคุณต่อผมอีกหนึ่งท่านครับผม
สแตน
เจอกันแน่นอนพี่น้องครับผมซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยครับผม
เออ
กับชูข่าวของ
จะซื้อแล้วเขาบอก ซื้อรถพี่น้องเอ้ยเพราะในห้องถุงคะแนนมือปัญหาฝนตก
ซื้ออะไรครับผม แล้วว่าแล้วว่าผมว่าถามมามันตกบอกเขาว่าพายุเข้าอยู่วันที่แปดอ่ะบอส
เออมัน แม่แรงมันน้ำอยู่ดอก แรงบอกไง
โอเคครับผม
ก็จำ
จำ
โอเค
กันได้อยู่บ่ก็จำกันได้อยู่บ่
ได้บ่นี่จำได้บ่นี่
จำได้จำได้
เมียผู้ใด
ผู้ใดเอ้ยเมีย
ใช่น้ำบอสนะ
เออเห็นบ่ล่ะ
คันบอกซื้อนี่คือ
จำได้
อายุสำคัญเลยแต่ตั้งแต่ที่เรา
บ่ได้ยานอย่างยานเบาซื้ออื่นบอก
ว่างยันบอกซื้อ
สวยอีก
โอเคครับเจอกันจ้า
ครับผมบอสขอบคุณครับ
เอาแคบลูกกัน